นี้นะคะเราก็ได้ลิปตัวอย่างนะคะมาจาก แลบ อาร์ ดี แล้วนะคะ ซึ่งพี่อาร์เนี่ยได้ brief ทีม อาร์ ดี ไปค่ะว่าพี่อาร์เนี่ยอยากได้ลิป Filler นะคะสำหรับคนที่ปากแตกปากมีร่องหรือว่าแบบเวลาทาลิปอะไรก็คือจะมีปัญหาเรื่องแบบปากแห้งปากลอกใดๆ แล้วก็คนปากคล้ำด้วยนะคะ มีเปปไทด์ทำให้ปากอิ่มฟูขึ้นด้วยนะคะ คือจะไม่ใช่แบบว่า gloss ที่แบบ gloss แบบ gloss จ๋าขนาดนั้นนะ แต่จะเป็น lip oil นะคะที่มีส่วนผสมของ organic oil ด้วยนะคะ เวลาแบบเอ้ยทาไปแล้วมันเข้าปากก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่านี้เป็น flavor นะคะ จะเป็นแบบ mint mint เย็นเย็นหน่อยนะคะแต่ถ้าเผลอเข้าปากไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะทุกคน น้องไม่หนึบนะคะ น้องไม่หนึบเลยทาแล้วแบบสบายปากนะคะ ตัวนี้พัฒนาสูตรมาจากสูตรเดิมเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่มีคนกรี๊ดกราดวิดวัดกันมากคือคลิปนี้ทะลุล้านไปแล้ว ตอนนั้นคือจะมีในเรื่องของสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็จะมีความแบบเป็นผง glitter เบาๆ ช่วยเพิ่มแบบทำให้ปากเราดูแบบวิบวับวิบวับนะคะ แต่อันนี้คือทำมาเป็นแบบ basic สุดๆ ก็คือสามารถใช้แบบ everyday ได้เลย น้องใสนะคะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แบบสามารถทานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทาบำรุงแล้วก็จะเคลือบริมฝีปากได้นานมาก แล้วก็ไม่ทำให้แบบรู้สึกหนึบหนับอะไรใดๆเลยนะคะ สบายปากมากเธอเฮ้ยฉันรักอ่ะ ฉันรักอ่ะ แต่ยังไม่มีขายนะ ยังไม่มีขาย มัน test อยู่ค่ะ